<laughs> ไปขับรถรอบเมืองหนึ่งรอบนะครับผม โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ผม champion channel ทุกคน คือวันนี้เราจะไป run-in นะครับผม run-in run-in ไปขับรถรอบเมืองหนึ่งรอบนะครับผม คือ run-in แบบว่าลูกทรงลูกสูบอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอ้โห โอ้โห เราได้ไปแล้วทุกคน รถเยอะเกินพิกัด เฮ้ย เฮ้ย ด่านใช่ไหมนั่น แต่ว่า อ๋อ เขามานี่เฉย แต่ว่าให้เขาโรงเรียนเฉยนะครับผม เราก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับ เออ <laughs> โคตรเสียวอ่ะ เขาแบบมาโบกให้เด็กนักเรียนเขาโรงเรียนเฉยนะครับผม คือเราไปรันอินไง เราไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้ว โอ้ยพี่เราไปไหนหมดเนี่ย <laughs> แชมป์แม็กล้างสายอีกแล้วอ่ะทุกคน เออ เราว่าน่าจะขับวนทางเลี่ยงรอบนึงน่าจะได้ประมาณหกสิบโลมั้งหรือสามสิบโลมั้ง ป๋ารอเราอยู่ป๋ารอเราอยู่มันข้ามทางไม่ได้ทุกคนคือแบบ จะบอกไงล่ะ รถมันเยอะไงตอนเช้าเขาไปโรงเรียนกัน ตอนนี้เวลากี่โมงวะ แปดโมงเอง นี่ไม่ถึงแปดโมงเลยสอบเจ็ดโมง ตื่นตั้งแต่ สี่โมงเจ็ดโมงตรง ตื่นงดเช้ากันเนี่ย ปกติผมตื่นปกติก็สี่โมงเช้า <laughs> แล้วดีจริงๆนะรอบเนี่ยคือแบบจะขับอ้อมแบบ ในรอบประมาณอ่ารอบเครื่องอยู่ประมาณห้าพันรอบหกพันรอบอ่ะ จะฟังเสียงลงเสียงรถด้วยไง ว่ามันชนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ฟังเสียงรถก่อนสักหน่อย ก็ไม่ชนนะ รถแม่งแตกปุ๊บปุ๊บปั๊มปั๊มปุ๊บปั๊มปั๊ม เฮ้ย ทำไมเวลาเปิดคันเร่งรถเป็นเฟรมควันแตกวะ เวลาเปิดคันเร่งอะรถพี่อะควันออก เวลาพี่เปิดคันเร่งเมื่อกี้รถควันออก เออพี่ลองเปิดใหม่ดิ เออรถแกควันออกนิดนึง แต่ตอนเช้าบรรยากาศก็ดีนะทุกคน รถผมตอนเช้ามันจะหนานิดนึงนะครับผมเออแกจูนให้หนาไปเพราะว่าแบบ พอเราโดนอากาศร้อนปั๊บรถมันจะแบบปรับสภาพของมันเองนะทุกคนเออ ถ้าลูกฟอนผมเนี่ยมารันดินอ่ะเออ แบบโคตรสุดอ่ะทุกคนรอบนู้นที่ว่ามันแตกรอบแรกที่ว่าไปเขื่อนอุบลรัตน์อ่ะ รอบนั้นอะโคตรแรง แต่เหมือนวัสดุของลูกไม่ค่อยทนนะครับผม มันเป็นลูกฟอร์ดยี่ห้อหนึ่งนะครับเราก็ไม่อยากเอ่ย บรรยากาศดีครับขับรถชมวิว <laughs> บรรยากาศดีถ้าไม่มีตำรวจ <laughs> หยอกหยอกหยอก แต่ผมจะบอกเลยนะรถแรงมันต้องบวกกับรถพัง เอาจริงๆเออถ้าคุณอยากแรงแบบว่า ให้เขาบีบเค้นกำลังมันก็ต้องเสี่ยงกับการพังนะทุกคนเออเราอย่าไปซีเรียสนะครับผมรถลูกโตพังอ่ะเออ ผมไม่เคยซีเรียสเลยเอาจริง พังก็ทำใหม่ไม่แรงก็ทำเพิ่มแค่นั้นแหละครับเพราะเราอยากแรงไงเอออย่าไปซีเรียสครับ ว่าพังแล้วพังอีกอะไรเงี้ย ขนาดรถแข่งอ่ะยังพังเลยทุกคนเอาอะไรมากมาย เออ รถแข่งเขาก็บีบกำลังอัดแบบให้มันเยอะๆแล้วมันก็ วิ่งได้แค่แบบว่าสนามเดียวหรืออะไรเงี้ย มันก็ช้ำแล้วนะทุกคนนั่นแหละครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอ้ผู้สาวผู้สาวหลายนะมันนี่ ตั้งแต่ผมออกจากบ้านในเฟรมเห็นผู้สาวหลายคนละ เยอะจริง โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ข้ามมาอยู่ทางเลี่ยงอีกฝั่งแล้วนะครับผมเออ คือแบบ รันอินรันอิน ปกตินะไม่มีอะไรย่อยมีอะไร รถก็เยอะจ้าทุกคน คือรถแม่งอย่างเยอะ รถผมยังเป็นหนืดๆอยู่เลย มันต้องผ่านช่วงรันอินไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะได้ไปกันไหมผีตาโขนนะครับผมก็เดี๋ยวบอกกันอีกทีนะทุกคนเออก็ส่วนใครที่รอติดตามคลิปก็รอติดตามกันนะครับผม แล้วก็ยังมีงาน เอ็น จี โอ สุราษฎร์อีกนะครับผมเออ แล้วนี่เดี๋ยวผม พาไปรีวิววิบากผมนะครับผมใครอยากดูวิบากก็รอคอมเมนต์ไว้นะครับผมเออ คือพี่แบงค์พาซื้อวิบากคันใหม่ โอ้โห จอดไฟแดงดูแต่ละคันนี่ อะไรครับสองคนนี้ <laughs> ดูรถพี่คนออก ผมว่าซีนวาวไหม ดูสัตว์ตาม <laughs> ใส่กันแล้ว ร้านนี้สูตรไหนวะเนี่ย อยากชอบ รถก็โคตรเยอะ ไม่รู้มาจากไหนกัน แล้วหลานแม่งอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยรถผมแม่งไอ้เหี้ยล่าสุด ล่าสุดแม่งดับตะโกนปั๊บดับทั้งคันผมว่าแม่งชุดไฟมีปัญหาแน่เลย ไฟดับว่ะพี่ เหมือนรถผมมันชุดไฟช็อตว่ะ ดับหมดเลย อ้าว ไม่รถหนืดด้วยเมื่อกี้ผมเลยยกเลย
วาวไม่ลง
ฮะ
วาวไม่ลง ขี่ธรรมดาออกก็ได้ขี่
อ่า ผมก็ว่าอยู่ โอ้ เมื่อกี้ไม่ใส่โกอัน <laughs> ไอ้เหี้ยจะโดนโกอันแล้วเมื่อกี้เนี่ย แต่รถผมยังไม่ได้จูนใหม่นะทุกคนต้องจูนใหม่อีกรอบนึง แต่ตอนเนี้ยโกตับเป็นไรไม่รู้อ้าว เออเออโกตับเออ <laughs> ดับดับติดติด ผมว่าน่าจะไปบ้านเขาแล้วนี่ <laughs> โอ้โห นี่ผมมาไปแล้วดิไปแล้วดิโกตอบผมเลย <laughs> รถถอยมา ไม่ตอนใส่กับอันน่ะผมเลยยกพี่มันน่าจะเขกวาวอ่ะ ไป นี่โกอันอ่ะโกอัน โกอันก็ไปเสียมาจากไหนก็ไม่รู้นี่ เวลาไม่พังมันก็ไม่พังเลยเห็นไหมแบบรถอันอ่ะเออพอหาเจอหาอะไรก็ไม่พังเลยนะครับผม แต่ของผมมาต้องบอกก่อนว่าผมมันเป็นแข้งใหม่ด้วยนะครับทุกคน มันเป็นแข้งใหม่ด้วยแข้งลูกใหม่แล้วมันไม่เหมือนแข้งลูกเก่านะครับผม มันเลยแบบต้องมาหากันอีกนิดนึงบางคนบอกว่าเอ้าก็แข้งเหมือนกันทำไมมันเป็นมันไม่เหมือนกันนะครับผมเออมันจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกันอยู่ นั่นแหละทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้ก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย See you again tomorrow goodbye จุ๊กรูไปเจอกันทุกคน